ผมพูดจนพอใจก็กดบันทึก
สถานที่ครับ มา
เอาใหม่สิแม่เอาใหม่เลยแม่เปิดใหม่
ยูทูบเบอร์ หมู่ๆกันนะครับที่สกลนคร
เข้าไปที่ช่องเมื่อกี้ใหม่ที่ YouTube ไปที่คำว่าสร้าง
ถ้าอยาก นำกด
ตรงกลาง สร้างวิดีโอสั้น
คือ
แนวนอนแนวนอนแม่แนวนอน
ให้ นำไปเปิด
เปลี่ยนกล้องหน้า
นำไป
ปุ๊บเห็นหน้าเรา
แนะนำชุมชนนะครับให้มี
แม่กดสีแดง
ช่องทาง
สมมติแม่เล่นกับผมก็ได้มา
นำเสนอต่อชุมชนคนอื่นนะครับ
สวัสดีครับ
เพื่อที่จะทำให้ช่อง หรือ
ขณะนี้อยู่ที่
ข่าวสารในชุมชนได้กระจายออกไปนะครับเช่นการท่องเที่ยว
สัมมนานะครับ YTV ยัง official ซึ่งคุณแม่เองท่านมาครั้งแรกนะครับ
แล้วก็งานพิธีต่างๆที่ของคนอีสานนะครับ
คุณแม่เดินทางมาจากจังหวัดไหนครับ memory ไม่พอเหรอไอ้ต้น
มันจึงจะสามารถที่จะทำให้เรา
วารีถ้าบันทึกเลยว่าอะไร
ครับ
memory เต็ม
ได้รู้จัก
คุณก็ลบ
ชุมชนของตัวเองแล้วก็
ช่วย เกิน
เป็นเชิงการท่องเที่ยว
บางคนอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะทำไมเราบันทึกไปได้แค่ไม่กี่วิแล้วมันดับ
มีให้
memory เต็มนะครับ
ให้
กรุณาลบคลิปวิดีโอเก่าๆทิ้งออกไปบ้างนะครับ
คนเรานะครับ
ยังไม่เคยลบเลยเมื่อกี้พี่เห็นเต็มเลยวิดีโอเต็มเลย
ชุมชนของเรานะ มีการ
ลบคลิปวิดีโอที่เราไม่ใช้ทิ้งออกไปให้หมด
กระจาย รับรู้ไปทั่วโลก ทั่วประเทศทั่วทวีปนะครับ
เพื่อเพิ่มพื้นที่ช่องว่างในการบันทึกนะครับ
ใช่กันนะครับเด้อ
บางคนถ่ายไปหนึ่งนาทีทำไมมันดับวะ แสดงว่า memory คุณเต็ม คุณต้องลบพวกภาพถ่ายที่เคยถ่าย
อย่าลืมนะครับเด้อครับ
คลิปวิดีโอที่เคยลง
ช่วงนี้ก็คือการแนะนำตัวซื่อๆ
อะไรที่อยู่ในแกลเลอรี่ของคุณเนี่ยลบทิ้ง ที่ไม่ใช้แล้วให้ลบทิ้ง
คลิป
เพิ่มช่องว่างในเครื่อง
ชุมชนของเรานะครับให้กระจายไปทั่วนะครับผม
เมื่อกี้ของคุณแม่ท่านนี้ถ่ายไป30